สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกท่านนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องของ AdminDashboard ตัวนี้นะครับ ก็มีสมาชิกขอไฟล์เข้ามาจำนวนมาก มีบางท่านนะครับ อยากได้เป็นรูปแบบของให้มี login ก่อน ก่อนที่จะเข้าระบบ แล้วมาเจอหน้า dashboard ตัวนี้นะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลต่างๆ จะมีข้อมูลที่สำคัญนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัว ก็ให้มีหน้า login ก่อน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น username admin แล้วก็ password admin นะครับ หลังจากเข้าระบบสำเร็จ ก็จะปิดหน้า login แล้วก็มาเปิดหน้า dashboard หน้า dashboard เราก็ทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ logout โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพิ่มเติมหน้า login เข้าไปนะครับ ตัวหน้า login เนี่ยผมจะเอามาจากในเว็บของผมนะครับ ใน weblog ของผม weblog ตัวนี้นะครับ ส่วน dashboard ใครที่ยังไม่ได้ขอไฟล์มาก็มาที่ตรงนี้ AdminDashboard นะครับ แล้วก็กดขอสิทธิ์คัดลอกไฟล์ตรงนี้นะครับ เรามาดูหน้า login เดี๋ยวเราจะเอาหน้า login ไป หน้า login ตัวนี้นะครับ login แยก user นี้ จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ตัวไฟล์จะอยู่ที่โค้ดตัวโค้ดจะอยู่ที่ GitHub นะครับ อันนี้เป็น Bootstrap ห้า ตัวนี้ Admin Bootstrap ห้า นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี login เราจะไปเอาไฟล์ login มา ก็เริ่มจาก เริ่มจาก จี เอส ก่อน อันนี้มันสลับไปสลับมา จี เอส นะครับ สังเกต จี เอส มันจะมี do get อันนี้ do get เรามีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ ก็เอาแต่ฟังก์ชัน login ได้มา หน้า จี เอส หน้า จี เอส นะครับ ก็มีแต่ login อย่างเดียว แล้วมันจะมีหน้าเว็บที่ชื่อว่า admin เนี่ย เราเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้าง สร้าง admin ขึ้นมา ก็เอาชีตหนึ่งนี่แหละก็ได้นะครับ สิ่งที่จะต้องมีก็คือ username นะครับ username username เขียนผิด user username อันนี้ pass อันนี้เป็นชื่อเป็น name นะครับ ก็ตั้งง่ายๆก่อน admin admin นี่แหละ name ก็ admin นี้ อันนี้คือเข้าถึงแผนงาน admin ครับ ชื่อชีตว่า admin เข้าถึงก้อนข้อมูลทั้งหมดครับ แล้วก็เอา username password มาทำการค้นหานะครับ พอได้ค่าอะไรแล้วก็ส่งกลับคืนไป ทีนี้ส่วนที่เราจะต้องเอาไปอีกก็คือในหน้า index นะครับ ที่มันเป็นหน้าสำหรับ login เอาตรงนี้ไป เอาไปแค่นี้ก็พอก็คือ ส่วนของเพจ A ตรงนี้ครับ เอาไปแค่นี้ เพจ A เพจ A เนี่ยออกมาทางหน้า index นะครับ ชุดนี้เราจะทำเป็น เราจะให้มันเป็นเพจ B ก้อนนี้ทั้งหมดเลย ก้อนเนี้ยจนถึง main อันนี้เป็น B ก็ก้อนหน้า login นี่คือเป็น A นะครับ ส่วนก้อนนี้ ก้อนนี้ ก้อนเนี้ยก็เป็นเพจ B จนมาถึงสุดท้ายเลยจนล่างสุดเลย ล่างสุดคือ main ก็ div ปิด มันก็ div คู่กันกับเพจ B เนี่ยนะครับ นี่ถ้าเรามาเปิดหน้าดูมันก็จะซ้อนกัน เอาขอสิทธิ์เข้าถึงเลย เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าถึงชีตผมก็จะ deploy ใหม่อีกครั้งหนึ่ง รู้สึกเหมือน Google เขาจะปรับลุคใหม่อะไรสักอย่าง น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เราอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับเขา มันจะซ้อนกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาปิด ปิดเพจ B ทีนี้ Style Display นะครับ Display None พอเรา Style Display None ไปปุ๊บมันก็จะปิดแล้ว ก็จะไม่เห็นเพจ B เห็นไหมครับ ได้เริ่มได้แล้ว คราวนี้อะไรต่อทีนี้มันจะมีเราต้องใช้ตัว Sweet Alert ด้วยนะครับ Sweet Alert Sweet Alert ในนี้ในแอดมินตัวนี้มันยังไม่มี ก็เพิ่มเข้าไป เพราะว่าใน JavaScript เราจะใช้ Sweet Alert เป็นตัว loading นี้นะครับ อันนี้เป็น footer จะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้นะครับ เป็น footer โฆษณาเป็นแบรนด์ของผมก็ ถ้าอยากนั้นก็เอามาก็ได้นะครับ เอามาทั้งหมดนี่แหละ หรือวิธีอีกวิธีหนึ่งถ้าจะเอามาทั้งหมดก็รออย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็ Ctrl A Ctrl C เลือกทั้งหมดแล้วก็ Copy แล้วก็มาวางในหน้า เจ เอส นี่แหละ นะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้นะชาร์ตไม่ได้ใช้ ชาร์ตไม่ได้ใช้ Datatable นี่ได้ใช้อยู่ เราก็มาวางเนี่ยวางต่อตรงนี้ละ นี่เป็น เป็น footer Set footer ก็เอามาไว้ ในนี้ก็ได้ครับอยู่ในนี้ก็ได้ เอานี้ออก นี้ออกไป เพราะว่ามันจะมีสองอันซ้อนกัน แต่ถ้าเราเอา set footer มา ตรง ตรงหน้าแรกตัวนี้ อันนี้เราก็ต้องเอามาด้วยนะครับ Copy Light เนี่ยแล้วแต่ท่านจะเอามาหรือไม่เอามาก็ได้นะครับ ออกมามันก็จะติด โฆษณาให้ผม ครับแล้วก็ สิ่งที่จะต้องเอามาอีกอันก็คือ Font Awesome ตัวนี้ครับลิงก์ Font Awesome ค่อยๆทำไปนะครับ เอามาที่ไว้ที่หน้า Index ค่อยๆเอามาให้มันครบ jQuery อ่า jQuery มีแล้ว ถ้ามาครบมันก็จะมีตัวนี้แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร จะไม่เอามาก็ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็มาดูมาปรับนิดนึงตรง ตรงเวลา login พอกด login ปุ๊บนะครับ กด login ปุ๊บเนี่ย มันจะมี status แต่เราไม่เอา status นี่เราปิดไป status ตัวเนี้ยไม่เอา นะครับ อันนี้ success เนี่ยเราไม่เอาก็ได้ แล้วแต่จะเอาหรือไม่เอานะครับแล้วก็ status ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ นี่อันนี้ status นักเรียนนี่เราก็ไม่ได้ใช้ ภาพเราก็ไม่มี ภาพก็ไม่มีนะครับเอาไว้ก่อนก็ได้เผื่ออยากใส่ที่หลัง แล้วก็ตัวแอดมิน อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ logout นะครับ logout ก็มีเพจ A เพจ B แค่นั้น เพจ C ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยว logout เราค่อยใส่ เรา login ให้มันสำเร็จก่อน อ่ะทำแค่นี้ก่อนทำแค่นี้นะครับ แค่นี้ทีนี้เรามาลอง login ดู ก็ admin pass ก็เป็น admin login เห็นไหมได้แล้ว แต่ <laughs> เราไปปิดตรงนี้ไง มันก็เลยไม่มีตัวหยุด เราก็ใช้วันนี้ก็ได้ swal dot close อันนี้คือ swal ปิด ฉะนั้นเอาใหม่ใหม่ ไอ้ก็หมุน คือมันได้แล้วแหละ แต่ว่าตัวโหลดมันไม่หยุดแอดมินนะครับปั๊บนี่เรียบร้อยได้แล้ว อันนี้ก็ทำงานได้ปกติครับแค่นี้ไม่มีอะไรมาก คราวนี้ถ้าเราจะทำ logout logout อันนี้ผมไม่เอา ผมลบออก logout ส่วนอื่นมันก็เป็นแค่การตกแต่งให้มันสวยงามแค่นั้นแหละนะครับ อย่างเช่นมีภาพแอดมิน มีมีชื่อแอดมินเนี่ยก็เป็นการตกแต่งเล็กๆน้อยๆเราก็มาเพิ่มเติมทีหลังได้ เอาจุดใหญ่ก่อน logout เราก็มาที่ เราจะเอาตรงไหน logout ปุ่มไหน logout สมมติว่าเอาตรงนี้นะ เอา layout เนี่ยเป็นเป็น logout ผมก็เปลี่ยนจาก layout เป็นอ่าเป็น logout ครับ แล้วก็มาเพิ่ม on click ตรงนี้เท่ากับ logout นะครับนะลองดู เราก็ admin admin นะครับ admin admin login ก็มาตรงนี้กดปุ๊บ logout เห็นไหมเรียบร้อยครับโอเคนะครับ ลองดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ